ไม่ใช่เรื่องเยาวชนนักเรียนนักเลงอีกต่อไปถ้ามันถึงขนาดอย่างที่เห็นกรณีที่เกิดขึ้นก่อเหตุกับน้องหยอดกับครูเจี๊ยบ
ค่ะ
วงเล็บองค์กรอาชญากรรมห้าท่านนะฮะข้อความมาให้โดนใจ ตีสี่ครึ่งที่ผ่านมา ตำรวจภูธรนครชัยศรีรับแจ้งเหตุสิบตำรวจตรีคลั่ง ยิงพ่อเสียชีวิตในบ้านหลังเกิดอาการเครียดน้องไบรท์
แล้วก็ยังจับแม่อายุ เจ็ดสิบห้า กับน้องสะใภ้อายุ ยี่สิบแปด เนี่ยสามคนเอาไว้ในบ้านนะคะตีห้าที่ผ่านมาญาติคนหนึ่งที่หนีออกมาจากบ้านได้เนี่ยแจ้งว่าผู้เป็นพ่อซึ่งตอนแรกโดนจับเอาไว้เนี่ยถูกยิงเสียชีวิตแล้วแต่ว่าแม่กับน้องสะใภ้เนี่ยปลอดภัยส่วนผู้ก่อเหตุคือสิบตำรวจเอกวันเฉลิมค่ะตามรายงานก็คือเป็นตำรวจสายตรวจบางแก้วโรงพักนครชัยศรี
ครับ
ญาติเล่าว่าก่อนเกิดเหตุเนี่ยได้ยินสิบตำรวจเอกวันเฉลิมส่งเสียงโวยวายประมาณว่ามีคนตามฆ่ามีผีตามมาและหลังจากนั้นมีเสียงปืนดังขึ้นญาติเนี่ยซ่อนตัวอยู่ในห้องเสร็จแล้วได้ยินเสียงแม่ได้ยินเสียงสะใภ้ร้องโวยวายว่าพ่อถูกยิงก็ไม่มีใครกล้าออกมา
โอ้
ช่วงหัวค่ำก่อนจะเกิดเหตุการณ์นี้สิบตำรวจเอกวันเฉลิมซื้อเบียร์มากินคนเดียวนะคะก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเกิดอะไรขึ้นแต่ว่าระยะหลังในญาติบอกว่าเขาคลั่งแล้วก็เพี้ยนเพี้ยนเนี่ยบ่อยครั้ง
อืม
ต่อมาตำรวจโรงพักนครชัยศรีมาค่ะมาเกลี้ยกล่อมให้สิบตำรวจเอกวันเฉลิมวางปืนแล้วออกมามอบตัวที่สุดก็ควบคุมตัวเอาไว้ได้นะคะ
อ้าวท่านผู้ชม อะไรกันเนี่ย เช้ามืดที่ผ่านมานี่เองใช่ไหม